สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับสวัสดียามมื้อเช้าฟ้ามืดฟ้าสลัวฟ้ามัว คล้ายคือฝนสิลง
เป็นอึมครึมอึมครึมเนาะพ่อใหญ่
แต่ว่าฟังข่าวเราก็จะว่ามีหลายจังหวัดเด้
อืม
หนักตกหนักซ้ำ
ไปจะฝ่ามาหาเฮาเนาะพ่อใหญ่เนาะเขาสิล่มเบิด
ก็สิ โอ้ยมันวางได้ก็ล่มอยู่แล้วล่ะ
<laughs> เขาหั้นกำลังออกห่วงพี่น้องกำลังสอด
เอานี่เฮาสิ เป็นหกหมอได้ครับ
แตงกินพ่อใหญ่
ปลาตกตกไห่เฮาตกหลุมนั่นล่ะปลาอยู่หน้านั่นล่ะมันบ่มีตัวใหญ่หรอกครับมีตัวน้อยตัวใหญ่
จ้ะ
ตัวซ้ำนี่ก็มี
อืม
เนี่ยตัวน้อย
พ่อใหญ่สิหมกหม้อว่าติ
หมอเลย
หมกหม้อกินว่าซั่นพี่น้อง
เอาเดี๋ยวใส่หมอเลยบัดเป็นโตนี่ล่ะ
เป็นโตเลย
มันบ่โตใหญ่พอสิได้ คั่วหรอกพี่น้องห้องนี้ก็มีหอมมีพริกมีหยังแล้วล่ะ
ตำตะไคร้ตำ ใบมะกรูด ผักพริกจ้าพี่น้อง
ตก คันตกให้เขาก็ลมมาคักเราก็จังเบิดอีหลีที่ฝนก็ได้
อืม
นี่ว่าบ่ทันเบิดดอกนี่
เป็นอึมครึมอึมๆคนก็เลยเป็นอึมครึมนำพี่น้อง
อัน คันแม่นบ่ตกอีหลีผมก็ ผมว่าผมสิได้ใส่น้ำอีกจักรอบอยู่ดิ
เขามันกำลังต้องการน้ำเนาะ
เขาต้องการน้ำเด้โอ้คือบ่ใส่ใบมันน้ำนี่ไหมมันกี่ไหม อันนี้เขาสิใส่เคียงปรุงกันเด้อครับบัด มาหมกหม้อต้องเฮ็ดแบบนี้ละ อ่ะ แขกมันก็มาแล้ว เชื่อครับดีบ่สิบ่
โทรศัพท์ดีก็มีผู้ขายแล้วเนาะ <laughs>
อ่ะ จบมาแล้วกันนะแจ็คตาม หน่อยๆเข้มๆนะ เยอะหน่อย มันสิใส่น้ำพร้อมเลยเด้อตัวนี้ ตัวก็บ่ได้ใส่หลายดอกว่า ใส่ซ้ำซ้ำหมกนั่นละ คนก็หากันแล้วว่า ตัว
เพิ่นว่า
จังหนึ่งผมก็บ่ค่อยเก็ดเด้
อัน จั่งใดจั่งว่าขัวอ่อมนำกันขัวคนละอย่างอ่อมคนละอย่างพะนะเพิ่นว่า
เออ
คันขัวนี่น้ำสิน้อยก่อนปลาก่อนเนื้อ คันอ่อมน้ำสิหลายเพิ่นว่า เว้าให้มันถูกเฮ็ดให้มันถูกแหน่เด้อพ่อใหญ่ปอมพะนะเพิ่นว่า
จักว่าสิว่าจังไดดอก
<laughs> อันนี้สิหมกหม้อจ้า
เอา เอาก็ใส่จักหน่อย
เพราะว่ามันเป็นปลาข่อเนาะพ่อใหญ่บ่แม่นปลาขาว
นั่น
ปลาใหม่เด้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันเป็นปลาไหมละเดี๋ยวนี้ แต่มัน ฮอดเดือนเมษามีนาเข้าไปแล้วสิเป็นปลาเก่าดิบาด
จ้ะ
โอ้ใหญ่บ่ทันเลยปลากระไดมัน สมัยคนเฮ็ดนาหว่านเนาะ ปกติแล้วนี่นาดำนี่ตัวใหญ่คักดิปลา
อ้อพ่อใหญ่
เพราะว่าคนบ่ได้เปลียงน้ำนะ อันนี้ว่าแต่ว่านแล้วมันเปลียงน้ำปลาก็เลย มันใหญ่บ่ทัน นี่ปลาขอเลย โอ้กำเฮ็ดเอาตอนมือสูบน้ำมันสิได้หลายคักอยู่
อันนี้มันลงเบิดก่อนติพ่อใหญ่
มันก็สิมีตัวไปตัวบ่ไปนั่นแหล้ว อ่ะปิดไว้กันเด้อบาด
จ้า พ่อใหญ่ปอมมามามาสุกแล้วพะนะเป็นไดพ่อใหญ่
โอ้ยน้ำหมดเล้ย
โอ
นี่จังแม่นหมก
หอมห่วยๆเลย
จังแม่นหมกหมอ ชิม
ซิมๆกันนะพ่อใหญ่
ชิมหลายก็บ่ได้น้ำเยอะนิดหน่อยนึง
<laughs> พอได้จำ อืม เป็นไดพ่อใหญ่
แซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บบักคักเลยไป
แซ่บแล้วพะนะ อืมเป็นไดพ่อใหญ่มื้อนี้เฮาน่ากินแล้วล่ะจ้า
นี่ละ หมกหม้อได้ครับพี่น้องมานี่มาเด้อครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ
มื้อนี้พ่อใหญ่ปอยพ่อใหญ่ปอมไปหาหยังก็บ่ได้จักแนวพี่น้อง
มือมันบ่หมานมันก็บ่หมานผลสุดท้ายก็ได้ปลาหลุมคือเก่า
ไปใส่อั่นแหยบกบก็บ่ได้ไปใส่บ่วงหนูก็บ่ได้เนาะพ่อใหญ่
อืม
ไปกินปลาหลุมคือเก่าพี่น้อง
มือมันบ่ได้เฮาสิบังคับบ่ได้ดิ
จ้า
เด้อครับพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อครับ ว่าผู้นั้นผู้นี้ละเอิ้นเบิดทุกผู้ทุกคนล่ะครับ ลูกเต้าเราก็เฮาจะใส่กับมาจังเขาจะนำกันเด้อบาด น้อยก็สิว่า เกี่ยวเขาเจ้าน้ำละลมวีวีแล้ว
หมกหม้อปลาแซ่บๆเนาะพ่อใหญ่
นี่ ผมจะว่าหมกอีหลีดินี่ อืมหมกคักๆหมกจำเลย
<laughs> เออว่าซั่นเรียนบ่ทันเขา <laughs> ขาห่างๆ หลังขาห่างเด้อพี่น้อง
เฮากินหมาตัวนั้นล่ะ
อืมยามมื้อแลงเพิ่นเอามานำมันก็เลยเห่า เพิ่นเอาไปเฝ้าของเพิ่นทาง
อืม สิมาผู้ใดคือกันหลายๆสดๆอยู่
อ่าก่อน
อืม อืมเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นก็ปล่อยมันไปโลดมันมีสางก็ไปลงสางมันก็ไปเอาปลาขวัญนั่นล่ะ
คนบ่ค่อยเฮ็ดคือแต่กี้
อืม
แปลงแก้ว
อืมเจ้าของหลายโพด
เฮาหลายขี้กะเยอขึ้นติบัดนี้ <laughs> อะไรโตน <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงที่ก็ยื้อขึ้นเด็ดแก้ว ป๊าดหอมใบหูด
เฮ็ดเฮากับ เฮาพยายามทันก็ได้เฮาพยายามบ่ทันก็บ่ได้มนุษย์ไฟฟ้ามันหลาย
มันจะติดบ้าน
เฮ็ดไว้พอได้กินเขาเจ้าบ่จักได้ว่าเฮ็ดนี่ร้อยเฮ็ดดิ ว่าได้ใส่อยู่แท้น้ำนี่
ใส่บัดนี้ปลาเบิดแล้วแม่นบ่ ลงไปเบิดแล้ว
มันก็เต้นมาคือเก่า
จะบ่ไปเฮ็ดอันหม้องปากท่อให้กันแหน่
เฮ็ดจั่งใด
แจ่วบักกอกปลาแดกโตเด้อพี่น้องแซ่บคัก
น้ำจำก็มี
หมกเนาะ
อืม
แจ่วเอ้ย อืมพ่อใหญ่จะได้น้อยเดียวบ่
มีหลายหน่วยตัว โอ้
แจ๋วเอ้ยออกไปก่อนลูกไปก่อนไป อืมยังไงยาวหมุน
ยังกินยังกิน <coughs> แล้วก็ได้กินน้ำกันทุกคนล่ะทุกอันล่ะ งัวเป็ดไก่
ไก่นี่ล่ะมันกินบ่แล้วเป็น
หมกปลาต้องออกทีมเจ็บหน่อยจังหน่อยตัวยังแม่น นี่ล่ะถูกต้องเลยนี่ ตัวน้อยก็กินก็ก็ง่ายจังหนึ่งเด้อบ่ได้กินปลา
อืมข้างมันบักคักนี่
อืมกินได้หมด เดี๋ยวคืนกับเบิด ตกฤดูแล้งคักแล้ว
ยายนั้นบ่ทันกินดู
แนวกินก็เป็นซั่นล่ะ
เสียงฟ้าบ่
อืม
ทำเสียงบังผู้ขึ้นเสียงบังผู้ว่าแต่เสียงฟ้า ออกพรรษาบัดนี้นาบังผู้เนาะพ่อใหญ่ ตึมต่ำตึมต่ำอยู่เสียงบังผู้
บ้านเฮาก็มื้อใดบุ เพิ่นว่าบ่จักนำนี่
สิ้นเดือนพุ่น
อ๊าด
อ๋อ สิ้นเดือนน่ะใกล้แล้วเด้อล่ะมื้อนี้วันที่เท่าใด สิบกว่า สิบเก้า
แปดถึงสิบเก้า
สิบเก้ามันสิบแปด
ตัวใหญ่ก็ได้ตัวส่ำนี้ล่ะ แต่มันมันสิไปก่อนแล้ววะ
ตัวใหญ่มันบ่อยู่ดอก
มือสูบน้ำนั่นละ หนีกันละไปลงห้วยลง หนอง
เป็นบัตรได้น้อเนาะ โอ้
ปลามันก็บ่ตัวบ่ทันได้ตัวใหญ่เนาะบ่ความหยังก็ได้
จำนี่ล่ะพอป่นพอต้มพ่อใหญ่
คันรุ่นหัวปี คนก็เปล่งน้ำออก มันเป็นข้าวนาหว่านนาตมบ่ล่ะ ปลาก็เลยบ่ได้ใหญ่ คันมื้อใดมันไข่อยู่ อยู่ห้องอยู่หยังซี้มันก็ได้ใหญ่อยู่
อืมบักเขือต้มแซ่บอีหลีตัวนี้
นี่ก็ลงสร้างซะบัดนี้ บัดยามเขาเจ้าก็ไป สาเอา
หน้าเดือนตามเดือนสี่เนาะ
อืม สาปลา ใส่บุญพระคุณบุญเดือนสี่เดือนพระเวทตัวบัดนี้ อ่ะ เดี๋ยวมีอยู่ไว้มื้อนี้ไหม
เดี๋ยวไปแซ่บ
ปลาไม่เป็นที่หรอ
อืม
เดี๋ยวย้ายอยู่ร้านค้ามากันได้ปลาคอตัวสมุนี่เอามาขายอย่างนี้เด้อเนาะ
ใส่
มีไอ้นี่ มันอยาก อยากกินนะตัวสมุนี่
อืม กินให้อะไรมันก็กินยากคั่วยากเนาะเฮ็ดยากผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ฆ่าปลาเด้พ่อใหญ่
จักแล้ว
เพิ่นบ่ฆ่า ซุมื้อหลายคนอยู่
มันก็บ่ ถือสิบาปเป็นหยังดอกว่าผู้บ่ขาก็บ่เป็นหยังบ่ได้ว่ากันดอก
เพิ่น ก็มาเป็นอาหารคนแล้วเนาะ
บ่เป็นหยัง อยู่ป่าหน้าน้ำก็มันเป็นของธรรมดาดอก
อืมพ่อใหญ่บักเขือ
ก็เลี้ยงชีพคนไปออกลูกเท่าละ ตัวแต่ละแม่ก็ ถือว่าเลี้ยงคนได้คักบ่ดิ ผู้ใดมา บ้านใดมาก็ได้ ไปอยู่ไปกินผู้หามันนี่ก็ได้หลาย นี่น้ำก็หังหลายปีนี่ปลาก็หังหลายคือเก่าละ
บ่แม่นเสียงฝน
ห่วยก็เพราะยังห่วยปลาก็ได้
แต่ตอนนี้น้ำหลายอยากหายากแหน่จักหน่อย
เขาเจ้าสิบ่เปลียงน้ำบ่เด้
กักน้ำ เฮ็ดนาปัง
เปียงใดนมหน้าปังกำลังกำกำปั้นไว้อยู่นี่
<laughs>
พร้อมสกอย่างเดียวเด้
เพราะว่าผู้เพิ่นน้ำท่วมมันก็สิได้เฮ็ดแต่หัวปี
โอ้พร้อมกันคือเก่าเราเบิ่งแล้วบ้านเฮา น้ำก็เป็นมาสูบเขาเดียวกับเต็มหน้าหรอกพี่น้องน้ำมันดีน้ำหลาย
อืม ไปนี่ค่ะ
เบิด ตัวบกคอมั้ง
งามงามเนาะ
ได้ซ้ำนี่ล่ะ
แม่เดียวกัน
เพราะว่า คันเฮาบ่เฮ็ดมันก็ไปเบิดล่ะ ก็เลยเฮ็ดไว้ว่าเฮ็ดลองมึงนะว่าเที่ยได้อยู่ได้กินบ่เนาะแม่นอีหลี ถูกสองมื้อเลี้ยงกันว่ามันแปรเบิดได้ไดบ่รู้ให้นะ
ตัวงามงาม
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เฮากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเฮาสิ ไปเฮ็ดธุรกิจแบบใดหรือว่าสิไปทางใดต่อทางใดก็จังค่อยติดตามอีกทีหนึงเด้อครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เฮาทุกผู้ทุกคนนะครับบ่ว่าลูกว่าเต้าว่าพ่อว่าแม่หรือว่าลูกว่าหลานสิก็ ขอให้โชคดีโชคหมานใกล้สิเข้าปีใหม่แล้วก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับ แต่สำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ